สโมสรโภชนาสนับสนุนโดย สามแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทย
คุณผู้ชมคะน้ำผึ้งค่ะมักนำมาเป็นส่วนผสมของยาโบราณนะคะหรือเป็นยาโดยตัวของมันเองค่ะโดยสมัยก่อนนะคะพระสงฆ์ค่ะต้องออกไปจาริกแสวงบุญไปในที่ต่างๆค่ะก็ต้องติดน้ำผึ้งไปด้วยนะคะเผื่อการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะแถมในด้านโภชนาการนะคะไอตัวน้ำผึ้งก็ยังมีสรรพคุณและคุณประโยชน์มากมายค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ
ครับผมนะครับน้ำผึ้งว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งใกล้ตัวมากนะนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะมองข้ามไปแล้วก็มองว่าอุ๊ยมันไม่มีประโยชน์อย่าไปเลยนะครับหรือบางคนก็ที่เป็นเบาหวานก็ระมัดระวังไม่กล้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาติครับสวัสดีครับพี่ป้อมครับ
อืม มาก ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
วันนี้พี่ป้อมสวยไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์มาหรือเปล่า
โอ้โหเลยไว เลยไวซะแล้ว
เหลือไม่กี่เดือนต้องน้ำผึ้งเดือนห้าเขาบอกหวานสุด
ป่าอันนี้เลยไปน้ำผึ้งนู่นเลยครับดาวเสาร์ไปพลูโตเลย
เลยละ
เนปจูน
<laughs> น้ำผึ้งจริงๆแล้วเนี่ยครับในปัจจุบันหลายคนจะจะไม่ค่อยแน่ใจเพราะมันมาหลาก
ค่ะ
ค่ะ
หลายรูปแบบมากนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
มาทั้งเป็นแบบน้ำหรือว่าผสมเจือจางไปแล้วบางคนก็จะมาเป็นแบบเป็นรังที่เป็น
เออสำเร็จแล้วอืมอืม
หมาเป็น
เป็น
original เลย
รังผึ้งเลย
เอ่อที่เวลาเวลาทานเขาจะต้องไปขูดเอาแบบนั้นจริงๆน้ำผึ้งเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่เพิ่งเคยเห็น
ฮะ
มันมีหลายแบบไหมครับมันมีทั้งแบบของปลอมด้วยไหมแบบผสมหรือยังไง
อ่าฮะจริงๆเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยในปัจจุบันในท้องตลาดอย่างที่น้องเอิร์ธว่านะคะ
ค่ะ
คือมาจากป่าแท้ๆเลย
อือหือ
อือหือ
นะคะ
อืมเป็นรังเลยไงอืม
อ่าก็มีนะมาเป็นรังก็มีนะคะเขาเอ่อเจาะมาแล้ว
ค่ะ
หรือแบบที่เลี้ยงก็มี
ก็มี ใช
อืม่ ฟาร์มผึ้ง
หรือว่าในฟาร์มผึ้งก็มีนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการสังเกตนิดนึง
อืม
อืม
นะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ได้มาจากผึ้งเขาก็ไปดูดเอาน้ำหวานของเกสรดอกไม้
ค่ะ
อืม
ดอกดอกไม้ของต้นผลไม้บาง
อืมอืม
ค่ะอืม
อย่างนะคะ ก็ไปดูดต้นนี้ก็จะได้น้ำผึ้งกลิ่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะ
อ่า
แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยน้ำผึ้งแท้เนี่ยก็จะมีลักษณะใส
อืม
ค่ะ
นะคะเขาจะต้องใสจะมีตั้งแต่เหลืองจนถึงน้ำตาลไปเลยนะคะ
อืม
แต่ต้องใส
แต่ต้องใสค่ะจะต้องไม่ขุ่นไม่ข้นไม่มีตัวผึ้งตายอยู่ในนั้น
ฮะ ค่ะ
<laughs> หรือไม่มีตะกอนอยู่ในนั้นนะคะ
อือฮึค่ะ
คนโบราณเนี่ยนะพ่อแม่เราบอกว่าถ้าลองตั้งทิ้งไว้เนี่ยเขาจะมีเกสรดอกไม้เนี่ยลอยอยู่ข้างบน
อ่ะฮะ หรอ
อ๋อ
อ่าพ่อแม่เราให้สังเกตแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการสังเกตง่ายๆหรือเวลาเราจะทานน้ำชาเนี่ยแล้วเอาน้ำผึ้งใส่ไปอ่ะเขาจะไม่ละลายทันทีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อือหือ
ใช่ไหมอ่าเขาจะมีความหนืดพอสมควร
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
นะคะสักพักหนึ่งเขาถึงจะค่อยๆละลาย
คน อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสังเกตแบบง่ายๆนะคะ
อืมดูรูปแล้วหวานขึ้นมาเลยเนาะ
อืม
ใช
สารสำคัญในน้ำผึ้งมันมีอะไรครับ
เป็นเอก่ลักษณ์เนาะ อ่า
อ่า
คือจริงๆมันก็คือหลายคนบอกมันก็ต้องมีน้ำตาลอยู่แล้วเพราะมันหวานแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
มันเจาะลึกมากไปกว่านั้น
คือมันจะประกอบไปด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่ร่างกายเราเอาไปใช้ได้เลยสองตัวก็คือกลูโคสกับฟรุกโตสนะคะ
อ่ะฮะ
อืม
ฟรุกโตสเรารู้จักคุ้นเคยกันว่าเขาเป็นน้ำตาลของผลไม้
ครับ
ค่ะ
น้ำตาลในผลไม้ใช่ไหมคะพอมันประกอบกันด้วยสองตัวปุ๊บน้ำตาลฟรุกโตสมันจะมีปริมาณมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
อือหือ
นะคะกลูโคสและอาจจะมีมอลโตสมีซูโครสด้วยมอลโตสก็เหมือนน้ำตาลมอลต์
อือฮึ อือฮึ
มันก็ได้จากมีกลูโคสสองตัวผสมกัน
ค่ะ
อือหือ
อย่างเงี้ยอ่า
แต่หลักๆคือมันจะมีกลูโคสกับฟรุกโตสที่เป็นโมเลกุลหลักๆอืม
ฟรุกโตสใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยกลูโคสมันจะร่างกายเราจะเอาไปใช้ได้เลย
ค่ะ ซึมเลยค่ะ
ถูกไหม อ่าพอได้ปุ๊บร่างกายเอาไปใช้ได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเวลาทานไปจะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะในทันที
อือฮึ ทันทีค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นฟรุกโตสมันถึงจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นกลูโคสนะคะ
อือฮึ
อ๋อ
อ่าฟรุกโตสเข้าไปที่ตับแล้วก็ใช้ฟอสเฟตในกระบวนการใช่ไหมคะแล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานฟรุกโตสเข้าไปปุ๊บมันเหมือนกับค่อยๆปล่อยพลังมาช้าๆ
ค่ะ อ๋อหอย ค่ะ อ่าฮ
อืม
ปล่อยพลังงานมาช้าๆช้าๆเพราะฉะนั้นจะทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง
ะ ค่ะ
จะทนกว่า
ทีเดียว ใช่จะมีความอึดความทนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ภาษาถ้าเป็นภาษาวิชาการหน่อยก็ endurance ใช่ไหมความอึดใช่ไหมมีความอึด
อ๋อ อ่าอ่า
อึด
performance ก็จะดีขึ้น
อือฮึ
ในนักกีฬาก็ทานได้
ค่ะ
นะคะก่อนออกกำลังกายนะนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะถือว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นเหมือนกับ energy booster
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่าเป็น energy booster คือได้ทั้งก่อนออกกำลังกายแล้วก็ขณะออกกำลังกายก็สามารถด้วยนะก็
ค่ะ
อืม
คือทานสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอแล้ว
เพียวๆอย่างนี้เลยครับไม่ต้องผสมเลยเหรอ
อ่าฮะ
ได้หรือว่าผสมกับน้ำผึ้งผสมมะนาวนิดนึงนะคะทานอุ่นๆก็ได้นะคะอ่าได้หมดเลย
อืม อ่าฮะ ค่ะ อืม บางคนทานน้ำผึ้งผสมกล้วยนะกล้วยน้ำว้าหรืออะไรเงี้ยเออเป็นยาอายุ
อ่าเขาทานคู่กันเขาบอกว่าเป็นสูตรที่
อ่าทานคู่
วัฒนะ
ทำให้แบบเนี่ย
กัน
เออ
anti aging อย่างหนึ่ง
ใช่ใช
anti
่
เป็น anti aging ในบ้านเราสูตรนี้ที่มีมา
aging อ่า ใช่
อืมใช่ที่บ้านก็
นานแล้ว
ค่ะใช่
ทานเอาพูดถึงประโยชน์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อันแรกเลยหลักๆเลยค่ะของน้ำผึ้งค่ะ
หลักๆเลยคือให้พลังงาน
โอเคให้
อือหือ
นะคะอย่างที่บอกก็คือเป็น
พลังงาน
energy booster นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของนักกีฬาก็ทานได้นะคะในส่วนของพระสงฆ์ที่น้องพึ่งบอกตอนแรกใช่ไหมคะที่ท่านเดินจาริกไปหรือเดิน
ค่ะ อืมอือหือ อืมค่ะ ค่ะ
อือหือ
ธุดงค์อย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะมีน้ำผึ้งไปด้วย
อ๋อ
อืม
อ่าน้ำพกน้ำผึ้งไปด้วยไม่ใช่เฉพาะเจ็บป่วยอย่างเดียวนะคะก็ทำให้ท่านมีแรงด้วยนะ
ค่ะ อืม อ่าใช่ต้องเดินทาง
ในการเดินใช่ค่ะ
อ๋อเพราะตะกี้อย่างที่บอกใช่ไหมมีฟรุกโตส
อ่ามี
ที่
อ่าก็
ฟรุกโต
ทำให้
คือเหมือนเป็น
สค่อยๆปล่อยพลัง
อืดไงเออ
booster
energy booster อ่ะฮะ
ค่อยๆปล่อยพลัง
อีกเรื่องหนึ่งน้ำผึ้งผสมมะนาวอย่างนี้ช่วยแก้หวัดแก้ไอได้อย่าง
ค่ะ
เออเพราะที่ผ่านมา
ดีเออ
ใช่ใช
เวลาแบบใครเจ็บ่คอก็จะบอกว่าไปสิไปชงน้ำผึ้ง
นึกถึง
อ่า
เออ
อุ่นๆแล้วก็ดื่มหรือว่าจิบซะอะไรเงี้ยบางคน
ค่ะ ใช
ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรใส่มะนาวแล้วแต่
่
อืม
อ่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้ว
ค่ะ
อือหือ
ก็มีเจ้าตัวในตัวของเขาเนี่ยมันมีเหมือนกับตัวฆ่าเชื้อ
อือฮึ
นิดหน่อย นะคะ
อืม
อืม
เป็นเอ่อ antibacterial นะคะก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียบ้าง
อือฮึ ค่ะ
อืม
สมัยเด็กๆอ่ะเวลาเราเป็นหวัดนะคุณพ่อก็จะให้น้ำน้ำผึ้งนะคะแล้วก็น้ำมะนาว
อืม
อ่าฮะ
อุ่นๆผสมกันแล้วก็มีเกลือเหยาะนิดนึง
อ
อ่า
อ๋อ
๋อพี่ป้อมมีเมนูค่ะขอโทษพี่ป้อมมีเมเมนูแนะนำอีกไหมคะ
นะคะเวลาเป็นหวัด
เออถ้าสมมติ
สำหรับน้ำผึ้ง
เมนูอื่นๆใช่
ว่าคนอยาก
เออ
ปกติมาเราก็จะชงแต่น้ำอย่างเดียวมันมัน
ไหม
ใช่
สามารถไปทำอะไรได้อีกบ้าง
อ่าฮะ
ตอนเช้าไงเมนูตอนเช้า French toast
อ๋
อ๋
<laughs>
อเออ
อ
ขนมปังปิ้งใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ราดด้วย
แทนที่จะทาเนยเราก็โรย
เนยนมเออ
อ่า
น้ำตาล
ใช
เออ่
เราก็น้ำผึ้งเลยใช่ไหม
บ้าบาง
อืม
คะราดน้ำผึ้งเลยได้หรือว่าชาแล้วก็แทนที่จะใส่น้ำตาลใส่นมใส่อย่างอื่นใส่น้ำผึ้ง
วันเปลี่ยนเป็นราดน้ำผึ้งอ่าฮะค่ะ ค่ะ
อ่าชาใส่น้ำผึ้งก็ได้
อืม
อืม
นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งอุ่นๆก็ได้นะคะผสมมะนาวนะคะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
หรือเอ่อทานคู่กับโยเกิร์ตก็ได้
นี่ไง French toast
French toast นะแบบนี้เลยค่ะ
อ้าว
อันนี้คือ toast ธรรมดาถ้า French toast เนี่ยก็ต้องต้องแบบมีไข่เขยไว้ชุบแล้วปิ้งนิดนึงเลยนะ
นิดนึง <laughs> นะคะ
หอมเป็นหมีภู
ทานกับวาฟเฟิลคือคือจริงๆแล้วในแง่ของการ
อ่า
เติมความหวานน่ะแทนที่เราจะใช้น้ำตาลน้ำเชื่อมอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนเป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งธรรมชาติ
เป็นน้ำผึ้งก็ได้หรือว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจ
อ่า
โอ้โห
ะ โอ้อันนี้น่าทานมาก
น่ากินนะเนี่ย <laughs> เช้านี้เลยไหม <laughs> ค่ะ
<laughs> เริ่มหิว
อ่าฮะ
นะคะ
มีอะไร
หรือว่าบางบางคนเขาก็เอาไปใส่ในยำผลไม้
อ่า
อืมอืมอืม
หรือใส่ในยำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ในโยเกิร์ตหรือ
ก็ได้
ใช่
อ่าในโยเกิร์ตก็ได
ว่าอะไร
ให้มันได้กลิ่นหอมด้วยไงของน้ำผึ้งธรรม่
้ นะคะ ใช
ไม่แต่โดยส่วนมากเราคุยมามันก็จะเป็นเมนูต่างชาติซะเยอะนะ
ชาติด้วย
อ่า
เออ
ถ้าถ้าเป็นเมนูไทยๆบ้านเราอะ
ฮะ เมนูไทยๆบ้านเรานี่ก็คือนึกถึงแต่น้ำ <laughs> นึกถึง
ไม่แต่
<laughs> ผสม
แต่น้
แต่แต่คือจริงๆแล้วแล้วเราเราสามารถคิดแบบ
มะนาว
apply อย่างนี้ได้นะครับเหมือนน้ำแข็งใสอะ
ำได้ได้
อ๋อใช่เอามาราด
แทนที่เราจะใส่น้ำเชื่อม
อืมอืมอืม
สมมติเราก็จะเป็นบางคนก็จะชอบทานอะไรเป็นแห้ว
อ่ะฮะ
อ่า
หรือว่าเป็นลูกตาลเนี่ยครับ
เออเออก็ใช่
ได
แทนที่จะไปเชื่อมก็โรย
้ ได้
ก็
น้ำผึ้ง
เลย
เออ
ได้เหมือนกัน
นะคะใช่
เอาน้ำผึ้งมาแทนสิ่งหวานหวานไงเออ
อ่า
มันดีมันดีต่อมันดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำตาลเยอะไหม
ก็คือแทน
ใช่
ครับหรือยังไงเอ่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อเทียบกันเนี่ยนะคะตัวน้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง
ค่ะ อ่ะฮะ
อือหือ
ได้ถึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะ
ครึ่งอ่ะฮะค่ะ
อือหือ
อ่าแต่น้ำตาลทรายเนี่ยก็คือสักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง
ค่ะ
อ่านะคะ
อ๋อ
อืม
เทียบเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพี
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นในในในคนที่เอ่อต้องระวังเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
อาจจะต้องต้องระวังนิดนึงอย่างที่น้องเอิร์ธบอกเบาหวานอะไร
อ่
อือหือ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็หรือคนที่ต้องระวังน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องน้ำผึ้งก็อาจจะได้เยอะกว่านิดนึง
า ค่ะ
อ๋อ
อืมกว่าน้ำตาล
ใช่ไหมอ่าพี่ป้อม
ก็คือจากเดิมคือ
นิดนึง
ลองคำนวณดู
ปกติยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบติดหวานแล้วปกติแบบว่าคิดว่าจะต้องใส่น้ำอ่าอย่างกาแฟ
อืม ค่ะ อ่ะฮะ
หนึ่งแก้วหรือชาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชาเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา
ช้อน
ก็ได
ได้ช้อนครึ่ง้นิดๆด้วยนะ
ถึง ถ้าใช่
อ่า
เออ
คือคือถ้าเทียบปริมาณจริงๆแล้วเนี่ย
หนึ่งช้อนโต๊ะอ่า
ค่ะ
ได้น้อยคือเหมือนกับเราใส่น้ำตาลน้อยกว่า
ได้เยอะกว่า ใช่ เพราะ
อืม
อ่า
ว่าในน้ำผึ้งเนี่ยก็คือในน้ำผึ้งร้อยซีซีเนี่ยนะคะมันจะมีประมาณคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อือฮึ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
โดยประมาณนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบเซสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือเออค่ะ
ก็จะได้ครบร้อยแต่
อย่างเงี้ย
ใช่
ใช
ถ้าเป็น่ ไซรัปหรือน้ำตาลไปเลยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะร้อยเทียบ
น้ำตาล ใช่
อื
นะคะ
อืม ก็คือจะเป็น
เพราะอันนั้นคือเขาตกผลึกมาแล้ว
อืม
อ๋อ
อ่า
งั้นก็คือสมมติว่าน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาโดยประมาณก็คือเท่ากับหนึ่งขาบ
อือหือ ถ้าท่านท่าน
ใช่
นะที่พี่ป้อมบอก
ถ้านับเป็นแคลอรี่อะครับจะ
ใช่
เออ
ได้ประมาณ
ถ้าหนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยซีซีนะถ้าหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่กิโลแคลอรี่นะ
อืม อืม
อืม
ถ้าหนึ่งช้อนเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งก็อาจจะสักหกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยคำนวณมาก็
อ่ะฮะ หกสิบ อืม
ถ้าตะกี้คือถ้าเท่าข้าว
เหลือประมาณหกสิบแปดก็คือหนึ่งขาบ
ข้าวหนึ่งทัพพี
ใช่
ใช่
ใช่เท่า
หกสิบแปด
นะคะหรือเท่ากับผลไม้หนึ่งกำปั้น
กัน
เออ
อืม
อ่า
ต่อไปเวลาคิดเลยนะเราจะตักน้ำผึ้งใส่ปุ๊บหกสิบนะ
เออ
หกสิบอ่ะตีง่ายๆใช่ไหมคะเออก็จะเทียบเท่ากัน
เออเออ มันง่ายแต่ว่ามันจะคำนวณยากแล้วมันก็จะทำให้ลำบากในการรับประทาน
ประมาณประมาณนะก็คำนวณเท่ากับข้าวหนึ่งจานอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม
ดังนั้นคนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างนี้คือต้องระวังเลยเนาะน้ำเบาหวานแล้วก็คนที่ควบคุมน้ำหนักด้วย
ก็ต้องระวัง อ่า ควบคุมน้ำหนัก
แต่แต่มันต้องเกี่ยวใช่ไหมครับว่าควรจะเลือกน้ำผึ้งที่มันเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติแล้วก็ก
ค่ะ อืม
ใช่
็ยี่ห้อหรือว่าอะไรที่เขาแบบคัดเลือกมาบางครั้งน้ำผึ้งที่คือคือมันก็มีในบ้านเราอะแบบหามา
ใช่ควรจะเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติ อืม
อืมอืม
ขายก็ต้องระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่าในแง่ของการปนเปื้อนมันเป็นไปเป็นไปได้ไหมคือเก็บไว้
ค่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ได้นาน
อืม
อือฮึ
นะคะ คือบางทีเนี่ยเอ่อถึงแม้ว่าคือน้ำน้ำผึ้งธรรมชาติเนี่ยนะคะเข้มข้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้ไปโดนน้ำไปโดนอะไรเอ่อหรือเจือ
ค่ะ
เขาบอกมันไม่เสียใช่ไหม
จางเนี่ย อ่ามันมันมันไม่เสียนะคะมันเข้มข้นแล้วก็มันจะไม่มีพวกเชื้อเอ่อเชื้อโรคมันจะไม่ค่อยเจริญ
เก็บได้อืม ค่ะ คนอื
แต่บางทีถ้าเป็นน้ำผึ้งที่แบบเอ่อเลี้ยงน้ำผึ้งที่เขาผสม
ม ค่ะ
หรือว่ามีการเจือจางผสมน้ำตาลลงไปหรือเจือจางพวกนี้เนี่ยบางทีก็อาจในกระบวนการนะ
อืม
บางทีก็อาจจะเจอเชื้อบางอย่างได้ซึ่งก็อันตราย
แต่แต่ก็คือมีบางครั้งแบบหลายยี่ห้อนะที่เขาบอกไว้แล้วเวลามันพอมันตั้งทิ้งไว้เรื่อยๆสีมันจะเข้มขึ้น
อืม
อ่า
เราไม่ควรแล้วใช่ไหมครับไม่ควรมันเพราะถ้าถ้าไม่ใส
ใช่ คือสีมันไม่ควรเปลี่ยนนะ
อ๋อ
อ่าสีมันไม่ควรเปลี่ยนมาก
อืม อืม
อือหือครับผม
มีคำถามจากทางบ้านเหมือนกันบอกว่าลูกลูกน้อยๆเนี่ยเด็กแหวะนมเขาแก้
ค่ะ ค่ะ
เบบีเลย
โดยการผสมเออผสมน้ำผึ้งลงไปในนมอย่างเงี้ยจะช่วยได้ไหมอะคะพี่ปอม
อ่า โอ้พี่ป้อมไม่แนะนำนะอย่างที่บอกก็คือว่ายิ่งเด็กน้อยด้วยแล้วอะนะคะคือตัวน้ำผึ้งเราก็ไม่แน่ใจจากแหล่งใช่ไหมแล้ว
อืม ค่ะ อ่า
อือหือ
ก็ความสะอาดด้วยบางทีมัน
ค่ะ
อืม
จะมีการปนเปื้อนเชื้อซึ่งเชื้อบางตัวเนี่ยมันเจอเหมือนกับเจอเราเจอในอาหารกระป๋องอะ Clostridium botulinum
ค่ะ อ่า ไม่รู้อืมค่ะ
อ่าเราไม่รู้ซึ่งอันตรายถึงชีวิตเด็กได้นะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเออ
ใช่อันนี้ก็คือต้องต้องระวังอย่าไปใส่อะไรเขากินนมจากเต้าแม่เนี่ยดีที่สุดแล้วหรือนมนมผสมที่ที่ที่ชงแบบสะอาดสะอ้านนะแต่ที่แหวะเนี่ยก็คือต้องสังเกตว่าอันที่หนึ่งเลยก็คือว่าพอเขาอิ่มแล้วเนี่ยเราได้จับเขาพาดบ่าหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ่า อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ เออ
เรอ
นะคะ
เปลี่ยนวิธีการ
ไหม
ให้เขาเรอก่อนนะคะลูบลูบหลังตบหลังให้เขาเรอแล้วก็พาเขาเดินสักหน่อยนึงนะคะ
หน่อยเออค่ะ อ่าฮะ
วิธีนี้ก็จะช่วยได้
อือฮึ
อันที่สองเราลองดูว่าเขาเอ่อเหมือนกับ overfeeding หรือเปล่าก็กินเยอะ
ทานเยอะไป
เยอะ
ไปหรือเปล่ากินเสร็จปุ๊บยังไม่ทันเรอเลยนอนแล้วอะไรอย่าง
ไหมเออเออ
เพราะว่าแบบว่า
เงี้ย
อืดแล้วไง
ก็คือคือจริงๆแล้วในในในบ้านเราอ่ะถ้ามีแบบปู่ย่าตายายอยู่อ่ะพอเด็กร้องอ่ะหิวหรือเปล่า
ก็จะมีวิธี เอะอะหิว
ใช่
เอานมเลยอะไรอย่างงี้เออเด็กก็แบบว่าเปล่า
ค่ะก็ต้องระวังตรงนี้
<laughs> แต่ว่าพูดไม่ได้
ก็กินอยู่
<laughs> อ่าฮะ
อ๋อสรุปคือไม่แนะนำ
ค่ะ
ครับผม
ดีกว่าเราไม่รู้แหล่งที่แน่นอนนะคะอืม
ใช่ค่ะก็ต้องระวัง
อือหือ ครับผมนะครับก็วันนี้มาทำความรู้จักกับสารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาติแต่ว่าจะธรรมชาติแท้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับว่าในการที่จะเลือกซื้อมาเลือกใช้เลือกรับประทานก็ต้องคัดสรรด้วยด้วยตัวเองนะครับวันนี้มีข้อมูลมาฝากครับผมขอบพระคุณมากครับพี่ป้อม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ป้อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะคะ เราช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะ